นิทานเซน เมื่อโชอันตื่น เมื่อหลายร้อยปีก่อนมีเรื่องเล่ากล่าวถึงโชอันชาวเมืองเกียวโต ผู้ซึ่งในบั้นปลายได้บวชเป็นพระในนิกายโซโตะเซน เล่ากันว่าตั้งแต่โชอันยังเป็นเด็กเล็กๆคนทั้งเมืองเกียวโตก็รู้จักโชอันกันทั่ว ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าโชอันเป็นลูกโทนของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนั้น หรือว่าพ่อของโชอันจะเป็นคนใจบุญสุนทานโอบอ้อมอารีที่สุดในเมืองนั้น และไม่ใช่เพียงว่าโชอันเป็นเด็กที่ฉลาดกว่าเด็กทั้งหมดในวัยใกล้เคียงกัน ทั้งไม่ใช่ว่าเพราะโชอันเป็นเด็กที่เรียบร้อยและมีจริยวัตรงดงามที่สุดคนหนึ่งในเมืองเกียวโต แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้คนรู้จักโชอันดีเป็นพิเศษอยู่ที่ความล้มเหลวในกิจการในงานทุกๆด้านของโชอัน จนสุดท้ายเขาจำต้องหนีไปจากเกียวโตก่อนวัยกลางคน ไม่มีใครนึกฝันว่าในที่สุดโชอันผู้ล้มเหลวในชีวิตไม่เป็นท่าจะกลายเป็นพระผู้รอบรู้ปฏิบัติเซนที่มีชื่อเสียงด้านปัญญากระเดื่องดังไปทั่วญี่ปุ่น ไม่มีใครคิดว่าเขาจะกลับมาเกียวโตอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้หายหน้าหายตาไปหลายสิบปี กลับมาในฐานะปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมทั้งที่ก่อนนี้คือโชอันผู้ล้มเหลวโดยแท้ ความล้มเหลวของโชอันนั้นเป็นเรื่องที่ชาวเกียวโตรู้จักกันทั่ว และบางคนถึงกับนำเอาเกร็ดชีวิตของโชอันไปอุปมาอุปไมยสอนลูกหลานถึงความหายนะของโชอันที่เป็นผลงานของความไม่เอาไหนอย่างไม่น่าเชื่อ โชอันที่เป็นคนฉลาดที่สุดกลับบริหารทรัพย์สินสมบัติไม่เป็น หลังจากที่ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อตายไป โชอันไม่ดื่มเหล้าเล่นการพนันหรือเสเพล กลับสามารถทำให้ทรัพย์สินเงินทองต้องมาลายสูญหายไปจนหมดสิ้นอย่างรวดเร็ว จากการบริหารงานธุรกิจของเขา อย่างไรก็ตามหลังจากที่โชอันหมดตัวลงบรรดาลูกจ้างและคนในบ้านแทบทุกคนของโชอันพากันได้ดี หลายคนกลายเป็นเศรษฐีย่อยๆอีกหลายคนมีศักดิ์ศรีมีฐานะดีกว่าเดิม หรืออย่างน้อยก็พอมีพอกินไม่ต้องอาศัยหรือเป็นลูกจ้างใครอีกต่อไป นั่นล้วนเป็นผลดีผลพลอยได้จากโชอันทั้งสิ้น ความล้มเหลวในทางเกียรติยศชื่อเสียงยิ่งไม่น่าเชื่อ แม้ว่าชาวบ้านทุกคนจะรู้จักโชอัน หลายคนได้อาศัยใบบุญของเศรษฐีผู้เป็นพ่อแต่ด้วยนิสัยยินยอมประนีประนอมของเขาทำให้ไม่มีใครอยากเสนอตำแหน่งหน้าที่อันทรงเกียรติไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับโชอัน ตำแหน่งสำคัญกลับไปได้กับคนที่เรียนหนังสือตกแล้วตกอีก จนอาจารย์ท้อใจ หรือไม่ก็ได้กับคนตลบตะแลงขี้คุยขี้เล่า ร้ายกว่านั้นตำแหน่งที่เกี่ยวกับความปลอดภัยและความยุติธรรม กลับไปได้กับนักเลงหัวไม้ซามูไรเซสวะอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่มีหญิงสาวรูปโฉมงดงามฐานะตระกูลดีหลายคนในเมือง เพียงแต่โชอันสนใจบ้าง ใช้ความพยายามเพียงสักเล็กน้อย ก็จะมีโอกาสได้มาครอบครองอย่างแน่นอน แต่โชอันไม่รู้ว่าไปทำอย่างไรจึงพลาดไปทั้งหมด ปล่อยให้พวกนักเลงขี้คุย รวมทั้งลูกน้องลูกจ้างของโชอันเอง คว้าเอาไปครองจนหมดสิ้น ดังนั้นหลังจากที่โชอันกลับมาและเปิดสำนักโซโตเซน หลายคนจึงสนใจที่จะเรียนรู้ หรือว่าความสำเร็จของการแสวงหาความจริง จะได้มาก็ด้วยความล้มเหลวซ้ำซ้อนที่ปวดร้าว เมื่อหลายคนถาม โชอันจึงเล่าให้ฟังว่า เขาก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความสำเร็จ และเขาไม่ได้สนใจตรงนั้น โชอันเพียงบอกว่า เขารู้เพียงว่าเขาได้ตื่นขึ้นมาจากความฝันที่ไม่ใช่ความฝันเท่านั้น โชอันบรรยายเป็นโคลงที่มี5บท ตามแนวที่ดัดแปลงมาจากการร่ายของเดอเมลโลดังนี้ ข้าเดินท่องเที่ยวอดมื้อกินมื้อมา17ปี ท่องเที่ยวหาความสำเร็จในโลกกว้าง พายุฝนเมฆที่มืดครึ้ม ฟ้าแลบฟ้าคะนอง ภาพที่ซ้อนภาพ ที่แท้เบื้องหลังคือฟ้าสีครามตะวันสีทอง ข้าจำได้ว่าข้าเดินเข้าไปในถ้ำที่ลึกและมืดสนิท ข้าทรุดตัวลงนั่งที่มุมหนึ่งคนเดียวแท้ๆ ข้าครุ่นคะนึงถึงเรื่องของชีวิต ข้าครุ่นคะนึงถึงชีวิตที่เสงเคร่ง ล้มเหลว ไร้ค่าไร้ความหมาย ข้าเห็นดอกไม้บนต้นไม้หลายต้นริมทางเดิน แต่ก็เห็นเมล็ดพันธุ์อีกมากกว่ามาก ที่ไม่สามารถเติบโตเป็นต้นได้ หน่ออีกมากที่โตไม่ทันกับถูกเหยียบ ถูกสัตว์แทะวัวแพะกัดกิน แดดร้อนเฉาตาย ข้าเห็นไข่แมลงไข่นกไข่ต่างๆมากมาย โตเป็นตัวแล้วถูกกัดกินตายไป บ้างไม่ทันโตก็ฝ่อตกแตกตายไป ไข่เต่าทะเลเป็นพันเหลือเพียงหนึ่ง เพียงเพื่อหนึ่งพันหมื่นต้องเสียสละ ข้าเห็นคนมากมายแย่งชิงกันเพื่อเพียงหนึ่ง แย่งชิงกันเป็นนักแสดงนางงามเป็นดารา แย่งชิงกันเป็นใหญ่ ขอข้าก่อนเป็นหัวหน้า แย่งชิงเป็นผู้แทนรัฐมนตรีมหาเสนา แย่งกันเป็นนักปราชญ์เป็นศาสดา ข้าผ่านวันชั่วโมงที่ไร้ความหมายหลากหลาย คำพูดที่ไร้ค่าหลากหลาย ความคิดพลังงานไร้ผลที่หลากหลาย แผนงานโครงการที่ไร้ความหมาย เจ็บไข้เจ็บใจคือความโง่ที่หามาเอง ข้านึกถึงโอกาสทองแสงแห่งความสำเร็จ เกียรติยศศักดิ์ศรีที่ข้าทิ้งมันไป ความงามความยิ่งใหญ่ที่ไม่สนใจ ละทิ้งไปทั้งที่ควรหาได้ นึกถึงสัญญาที่ข้าไม่เคยรักษามัน ทั้งหมดและเดี๋ยวนี้ข้าเข้าใจและวางเฉย ไม่เสียดายเสียใจหรือรู้สึกผิด ธรรมชาติหลากหลายไม่เท่ากัน ลำไผ่มียาวมีสั้น ทุกตอนทุกขั้นคือความหมาย หนึ่งหรือหมื่นหรือพัน ต่างกันที่ความหมาย นิทานเซน เรื่องนกอินทรี มีเรื่องที่เล่าถึงชาวไร่ผู้หนึ่ง วันหนึ่งขณะเดินเล่นที่ตีนเขา เขาได้พบกับไข่ของนกอินทรีทองใบหนึ่งที่ตกลงมาแต่ยังไม่แตก เขาจึงนำกลับไปที่ไร่ และให้แม่ไก่ที่กำลังกกไข่ลองฟักมันดู ในไม่ช้าแม่ไก่ก็ฟักลูกนกอินทรีทองนั้นออกมา พร้อมกับลูกๆของมัน ทั้งหมดจึงเติบโตมาด้วยกัน ลูกนกอินทรีทองจะร้องเช่นเสียงร้องของลูกไก่ตัวอื่นๆ เดินตามแม่ของมัน และหัดคุ้ยเขี่ยหาอาหารหาแมลงไส้เดือนไปตามเรื่องของไก่ พอโตขึ้นมาอีกหน่อย ลูกนกอินทรีก็ขยับปีกได้ เช่นไก่กระทงทั้งหลายที่พยายามหัดบิน และมันก็เหมือนพี่น้องของมันที่สามารถบินได้เพียงช่วงสั้นๆ และต่ำเรี่ยดิน หลายปีต่อมา วันหนึ่งขณะที่ลูกนกอินทรีทองเติบใหญ่ แล้วกำลังเดินคุ้ยเขี่ยดินหาอาหารกินอยู่นั้น ได้มองขึ้นไปแลเห็นนกตัวใหญ่ที่สง่างาม กางปีกบินร่อนถลาลมอยู่บนท้องฟ้าอย่างไม่เกรงกลัวต่อกระแสลม ปีกสีทองที่กางอ้าสะท้อนแสงตะวัน เห็นเป็นประกายเจิดจ้าอย่างน่าประทับใจอย่างยิ่ง แม่เจ้าโวย ช่างสง่างามอะไรยิ่งนัก ใครรู้บ้างว่านั่นเป็นสิ่งใด ลูกนกตะโกนถามขึ้นด้วยความตื่นเต้น นั่นคือเจ้าแห่งฟากฟ้า พญาอินทรีทอง ไก่หนุ่มตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆร้องตอบขึ้น พญานกอินทรีย่อมอยู่แต่บนฟ้า ส่วนเราที่เป็นเพียงไก่กระจอกกระจอก มีสิทธิ์เพียงเดินดิน อย่าได้คิดโบยบินเหินหาวห้วงเวหา ลูกนกอินทรีทองจึงกลายเป็นไก่ นานๆเข้าก็แก่ตัวลงไปอย่างไก่ และสุดท้ายก็ตายไปอย่างไก่ เพราะตัวมันเองเท่านั้นที่คิดและเชื่อมั่นว่าตนเองเป็นไก่ นิทานเซน เรื่อง ลาไม่โง่ ที่จริงลานั้นไม่โง่เลย ในธรรมชาติในทุ่งหญ้าที่ม้าลาปนเปอยู่ด้วยกันเป็นฝูง ผู้นำฝูงต้องเป็นลาเท่านั้น ทั้งที่ตัวมันเล็กกว่า แต่มีความสามารถและมีความแข็งแรงกว่าม้ามากนัก ทั้งยังมีความสามารถเรียนรู้ได้เร็ว ตำนานโบราณของนักเดินทางจึงมีเรื่องของลากับมูเลาะนัดรูดิน คนที่เหมือนกับลา มีความโง่ที่ฉลาดหลักแหลม เพียงแต่ว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยมีจังหวะจะโคน นิทานของลากับนัดรูดินนั้นมีหลายตอน เป็นทั้งปรัชญาธรรมชาติและภูมิปัญญาโบราณ ซึ่งบางทีก็ต้องอ่านซ้ำหลายครั้งถึงจะเข้าใจ นัดรูดินนั้นเรียนรู้โลกและความจริงทางโลกจากลา และลาก็เรียนรู้โลกของลาจากนัดรูดิน ดังนิทานที่เล่าถึงการเดินทางไปค้าขายของนัดรูดินที่ต้องเดินทางข้ามแม่น้ำ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นัดรูดินนำเกลือไปขายที่เมืองจีน เขาได้นำเกลือจำนวนมากใส่กระสอบและผูกกระสอบเกลือบรรทุกไว้บนหลังลา จนมันแอ่นเดินแทบไม่ไหว ระหว่างเดินทางข้ามแม่น้ำที่ค่อนข้างกว้างสายหนึ่ง เกลือที่บรรทุกอยู่บนหลังลาที่เปียกชุ่มตลอดทาง ก็ค่อยๆละลายจนเกือบหมด เมื่อถึงฝั่งตรงข้าม ลามันรู้สึกว่าน้ำหนักที่แบกมาจนหลังแอ่นนั้น อยู่ๆก็หายไป มันก็ดีใจวิ่งไปมารอบๆนัดรูดินเป็นวงกลม พร้อมกับส่งเสียงร้องดังๆ จนนัดรูดินทั้งอายทั้งโกรธตัวเอง และผ่านไปโกรธลาด้วย คิดในใจว่า เออ ดีแล้วที่ใครทีมัน วันหน้าจะได้เห็นกัน ในการเดินทางไปค้าขายในคราวต่อมา นัดรูดินก็ขนเอาฝ้ายมัดใหญ่ บรรทุกบนหลังลาจนแอ่นแทบเดินไม่ไหวอีก พอทั้งลากับคนเดินทางมาถึงแม่น้ำและข้ามน้ำไปได้สักครู่ น้ำหนักของฝ้ายอมน้ำก็ทวีเพิ่มมากขึ้นจนลาแทบจะจมน้ำตาย นัดรูดินต้องคอยช่วยกว่าลาจะข้ามแม่น้ำและขึ้นฝั่งมาได้ ก็เหนื่อยกันทั้งคนทั้งสัตว์ เมื่อขึ้นมาได้นัดรูดินก็หัวเราะและพูดกับลาว่า นั่นแหละที่จะสอนให้เจ้ารู้ว่า การเดินทางข้ามแม่น้ำแต่ละครั้งได้สอนอะไรให้เรียนรู้บ้าง เห็นไหมว่าทุกครั้งที่เจ้าข้ามแม่น้ำ เจ้าย่อมได้เรียนสิ่งใหม่เสมอ อย่าโทษข้า แต่ต้องขอบใจถึงจะถูก และลาก็เรียนรู้จริงๆ จนต่อมาใครๆก็รู้และกล่าวขานกันทั่วว่า นัดรูดินมีลาที่นอกจากจะไม่โง่แล้ว ยังชาญฉลาดยิ่งนัก หลังจากนั้นต่อมา มีสหายที่สนิทสนมกับนัดรูดินมากคนหนึ่ง แวะมาหาเพื่อขอยืมลาที่ฉลาดตัวนั้นสักครั้ง โชคไม่ดีที่นัดรูดินได้ข่าวล่วงหน้า ก็เลยเอาลาไปล่ามและขังไว้ในห้องที่หลังบ้าน ดังนั้นเมื่อสหายของเขามาถึงที่พักก็แปลกใจที่ไม่เห็นลา ปกติจะพบยืนกินหญ้าอยู่ที่หน้าบ้านพัก สหายของนัดรูดินจึงถามว่า ข้าตั้งใจจะมาขอยืมลาของท่านไปทำงานสัก 2-3 วัน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปอยู่เสียที่ไหน ข้าถึงไม่เห็นมัน นัทรูดินทำหน้าเหมือนกับว่าเห็นใจที่เพื่อนต้องมาเสียเที่ยวเปล่าๆ เขาตอบว่า ข้าเสียใจจริงๆ ตอนนี้ข้าไม่มีลาเสียแล้ว ทันทีที่นัทรูดินพูดจบ เสียงร้องของลาก็ดังลั่นขึ้นมา ก็รู้อยู่แล้วว่าลานั้นมันร้องดังแค่ไหน สหายของนัทรูดินจึงพูดออกมาด้วยความโกรธว่า แล้วนั่นเสียงอะไร ไม่ใช่เสียงร้องของลาดอกหรือ ท่านไม่น่าพูดปดว่าไม่มีลาอีกแล้ว จะไม่ให้ข้ายืมลาก็น่าจะบอกกันตรงๆก็ได้ นัทรูดินหันหน้ามาหาสหาย แล้วก็พูดถามขึ้นอย่างช้าๆว่า แล้วระหว่างข้ากับลาของข้า ท่านจะเชื่อใครกันล่ะ แล้วคุณจะเชื่อใคร ทำให้ระลึกถึงคำตอบที่พระพุทธเจ้าบอกแก่สานุศิษย์ของพระองค์ว่า อย่าเชื่อผู้ใดผู้หนึ่ง อย่าเชื่อตามที่เขาเล่ามา อย่าเชื่อคัมภีร์ หรือแม้แต่สมณะที่เป็นครูของตนบอกเช่นนั้น แต่ต้องติดตามแสวงหาประสบการณ์ด้วยตนเอง คิดวิเคราะห์ด้วยตนเอง ตัวเองเท่านั้นที่เป็นสรณะที่พึ่ง ไม่ใช่พึ่งผู้อื่นหรือพึ่งระบบหนึ่งระบบใด